การดื้อของยุงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้จากการที่ มัน ได้พบ ยาฆ่าแมลงบ่อยๆนะครับแล้วมันก็จะเริ่มมีการปรับตัวมีการคัดเลือกสายพันธุ์ของมันนะ ถ้าเกิดมีการ <coughs> ใช้ยาฆ่าแมลงมากๆทีๆอย่างเงี้ยนะ ไอตัวที่อ่อนแอไอตัวที่ มันทนไม่ได้มันก็จะตายไปนะครับ แต่ตัวที่รอดคือตัวที่ถูก ธรรมชาติคัดเลือกไว้แล้วนะครับพอมันพัฒนาตัวเองไปถึงขนาดนั้นนะครับคือในขั้นแรกเนี่ยการรอดตายการ ปรับตัวอะไรของมันเนี่ยมันอาจจะอยู่ใน ลักษณะแบบทน นะครับทนอยู่นะครับซึ่งเขาเรียกว่า tolerance นะครับ เป็นการอยู่แบบอดทนแบบทนทานอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าพอมันเจอไปบ่อยๆบ่อยๆแล้วมันก็ออกลูกออกหลานไปเรื่อยนะครับ ไอ้ลูกหลานมันก็จะมี ลักษณะ ความสามารถหรือ พันธุกรรมนะครับ เหมือนกับพ่อแม่มันน่ะแหละพ่อแม่มันเก่งยังไงมันก็จะมีสายพันธุ์ที่เก่ง มีลักษณะพันธุกรรมที่เก่งตามพ่อแม่มันไอ้ความทนความแรงต่างเนี่ยในที่สุด มันจะปรับตัวถึงขนาดที่ว่า มี สร้างยีนขึ้นมา ผลิต ไอเอนไซม์ที่ใช้ล้างพิษของยาฆ่าแมลงได้ โอ้พอถึงขั้นนั้นละที่เราเรียกว่ายุงมันต้านทาน ไอสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงมีการเพิ่มยีนเพิ่มอะไรขึ้นมาอย่างนี้นี่แหละที่เราเรียกว่าการกลายพันธุ์เนาะ สิ่งที่ทำให้เกิด ลักษณะแบบนี้คือ หนึ่ง ประชาชนหรือตัวเราเองเนี่ยนะครับเชื่อถือในการ ใช้ยาฆ่าแมลงมากเกินไปครับ เอะอะก็ยาฆ่าแมลงเอะอะก็ยาฆ่าแมลงนะครับทั้งที่จริงๆแล้วนะสิ่งที่ฆ่ายุงได้มีเยอะแยะไปหมดเลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปนึกถึงยาฆ่าแมลงอย่างเดียวหรอกครับคือใช้บ่อยๆนอกจากยุงจะดื้อแล้วนะครับ พวกเราเองก็จะได้รับผลกระทบจากยาฆ่าแมลงนั้นด้วยครับ ยุงลายเป็นยุงที่บินไม่ไกล นะโดยเฉพาะยุงลายบ้านนี่ชอบกินเลือดคนมากๆนะครับมันจะอยู่ประจำในบ้านเลยนะครับ เขาบอกว่ายุงลายบ้านเนี่ยโดยปกติจะบินได้ประมาณวันละ100เมตรนะครับ แต่ในสภาพความเป็นจริงครับ อาจไม่บินเลยก็ได้ นะครับแค่บินมาจากฝาผนังจากตู้เสื้อผ้ามากัดคนแล้วก็บินกลับหรือบินออกมาจากห้องน้ำแล้วก็กัดคนแล้วก็บินกลับไปเกาะที่เดิม เห็นไหมครับไม่ถึง10 เมตรด้วยซ้ำ คือด้วยความที่ super mosquito ตัวเนี้ยมันเป็นยุงลายบ้านด้วยนะฮะ มันเป็นยุงที่ ชอบเลือดคนมากเพราะฉะนั้น ถ้ามันอยู่ในบ้านที่มันโปรดปรานแล้วนะครับ คนที่อยู่ในบ้านนี้ก็เป็นแหล่งอาหารที่ชอบ นะครับ ก็ไม่ต้องบินไปไหนแล้วครับ พอมันไม่บินไปไหนนะครับการที่มันจะกระจายนำโรคออกไปแพร่ทั่วไปหมดเลยหรือนำยีนดื้อยาฆ่าแมลงออกไปแพร่ทั่วไปหมดเป็นไปไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับ หลักใหญ่ๆที่เราใช้กันในการควบคุม ยุงนะครับก็จะมี ควบคุมทางโดยวิธีการ ทางกายภาพนะครับ ทางชีวภาพ และก็ทางการใช้สารเคมี นะครับ ไอชีวภาพก็เนี่ยพวกปลากินลูกน้ำต่างๆเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่ง สัตว์บางชนิดก็กินช่วยกินได้นะครับอย่างกบอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้นะ ครับแมลงปอเนี่ยแมลงปอกินยุงที่บินๆเลยนะ ที่มันดื้อเนี่ยมันดื้อสารไพรีทอย ยังมีสารอีกหลายกลุ่มครับสารกำจัดแมลงมีอีกหลายกลุ่มครับ เราก็เลือกใช้กลุ่มที่มันไม่ดื้อครับเอามาจัดการมันสิครับ ใช้ยาฆ่าแมลงหมุนเวียนครับอย่าไปใช้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนานๆเกินไปเลย ยุงมันจะรู้จักนะครับ นะหรือยุงมันทำท่าจะดื้ออะไรต่างๆให้เปลี่ยนไปใช้กลุ่มอื่นเลยที่มัน ไม่เคยใช้มานานแล้วมันไม่รู้ละว่ามันเป็นยังไงเนี่ยเอามาปราบมัน